ตอนที่ 3 Staten Island เด็กที่ไม่มีใครจำได้ แม้ Phase 3จะพังทลาย แดนนี่ก็ยังรู้สึกเหมือนแบกรับบางอย่างไว้ในหัวใจ เสียงกระซิบเงียบลงแล้ว แต่บางครั้งก็เหมือนได้ยินแผ่วๆ เหมือนฝัน เขากลับมาพักอยู่กับครอบครัวเก่าใน Staten Island บ้านของแม่ที่ยังหลงเหลือ หลังจากเหตุการณ์ใต้ดิน เจ้าหน้าที่มูลนิธิหนึ่งเข้าไปสำรวจซาก และยืนยันว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ข้างใน ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีหลักฐาน ไม่มีแม้แต่ซากศพ แดนนี่บอกตัวเองซ้ำๆว่า เขาไม่ได้ฝัน เขายังจำแววตาเด็กในถังแก้ว จำเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จำร่างประหลาดที่มีหน้าของเขาเอง แต่ต่อให้ตะโกนอย่างไร ไม่มีใครเชื่อ เขากลับไปที่วิลโลบลุก แดนนี่ยืนมองโรงพยาบาลร้างที่ถูกทุบทิ้งจนกลายเป็นป่ารกร้าง ต้นไม้ขึ้นคลุมกำแพงเก่า เศษซากซีเมนต์หล่นกระจัดกระจาย เขาเดินผ่านรั้วเหล็กที่บุบเบี้ยว จำทางเดินได้ดีเกินไป ทั้งที่เขาไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ในความทรงจำปกติ เมื่อเขามาถึงหน้าห้องเรียนเก่าที่พังทลาย เขาเห็นบางสิ่งลางๆบนผนังซีด มันคือภาพวาดด้วยมือเด็ก ลายเซ็นหยาบๆ แสดงเด็กคนหนึ่งกำลังถูกฉีดยา ถูกล่ามกับเตียง และตรงมุมภาพมีคำเขียนด้วยลายมือเบี้ยวๆว่า แดนนี่ซินแคลร์ หมายเลข 0227 ไม่สมควรตื่นอีกครั้ง เขาสะดุ้ง ถอยหลังสองก้าว หัวใจเต้นแรง นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าเขาเคยอยู่ที่นี่ แต่ในความเป็นจริง ชื่อเขาไม่เคยอยู่ในบันทึกของวิลเลอร์บรูค เขาเคยถูกลบไปจากโลก แล้วถูกสร้างใหม่ จากฝันสู่ความฝันร้าย คืนนั้นแดนนี่ฝันว่าเขากลับไปอยู่ในร่างเด็ก อยู่ในห้องแคบๆ กับแสงไฟนีออนกระพริบ เสียงหมุนของเครื่องกลดังตลอดเวลา และชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อกาวเดินเข้ามา พร้อมถือเข็มฉีดยา แดนนี่ในร่างเด็กตะโกน พอแล้ว พอเถอะ แต่ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ เจ้าต้องตื่น เพราะพวกเรายังไม่ตื่น เขาตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อชุ่มหน้า และเสียงจากวิทยุข้างเตียงก็เปิดขึ้นเอง มันพูดซ้ำๆด้วยเสียงเด็กว่า พี่ ช่วยพวกเราด้วย กลับไปยังทางเข้าใต้ดิน แดนนี่กลับไปยังป่าที่เขาเคยหนีออกมา ทางเขาถูกปิดทับด้วยซีเมนต์และป้ายเตือนพื้นที่อันตราย แต่เขารู้ว่าข้างล่างยังมีอะไรอยู่ ในมือเขามีบันทึกที่เขาเขียนขึ้นหลังเหตุการณ์ ในนั้นบรรยายทุกรายละเอียด ชื่อเด็กที่เขาจำได้ โค้ดหมายเลข ตำแหน่งห้องทดลอง เขาซ่อนบันทึกไว้ใต้ต้นสันต้นหนึ่ง ห่อไว้ในกล่องกันน้ำ เขียนไว้หน้าสุดว่า ถ้ามีใครพบสิ่งนี้ให้ไปต่อในที่ที่เราหยุดไว้ เสียงกระซิบสุดท้าย ก่อนที่เขาจะเดินจากไป แดนนี่หันกลับไปมองป่าทึบ แสงจันทร์ตกลงบนพื้นพอดี เขาเห็นเงาเด็กหลายคนยืนเรียงกันอยู่ห่างออกไป ทุกคนใส่ชุดโรงพยาบาลเก่า สีจาง ใบหน้าเศร้าแต่สงบ ในกลุ่มนั้นมีพี่ชายของเขาด้วย พวกเขายิ้มให้แล้วค่อยๆ จางหายไปในแสงจันทร์ แดนนี่ยิ้มกลับ และรู้แล้วว่า ต่อให้เขาไม่สามารถเปลี่ยนอดีต เขาก็ได้ปลดปล่อยใครหลายคนจากฝันร้ายที่ไม่มีใครเห็น แม้จะผ่านไปหลายสัปดาห์ หลังเหตุการณ์ในวิลโลบรูค แดนนี่ซินแคลร์ยังไม่สามารถละทิ้งเงาอดีตได้ เขากลับไปใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาในย่าน Staten Island อีกครั้ง แต่ทุกคืนเขาก็ยังคงฝันถึงเงาร่างในเงามืด เสียงเรียกที่ไม่เคยเงียบ วันหนึ่ง พัสดุหนึ่งมาถึงบ้านของเขา ซองหนาสีซีด ไม่มีชื่อผู้ส่ง ภายในเพียงเทป VHS ม้วนเก่า และจดหมายแผ่นเดียว เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า แดนนี่ ถ้านายยังจำฉันได้ เราเคยหนีออกไปด้วยกัน แต่ฉันติดอยู่ที่นั่นกับเขา ดูวิดีโอ แล้วนายจะรู้ว่าพี่ชายของนายคือใครจริง ๆ วิดีโอจากอดีต แดนนี่หาชุดเครื่องเล่นวิดีโอเก่าๆจากโกดัง แล้วเล่นเทปด้วยมือที่สั่น ภาพปรากฏช้าๆ มีเส้นรบกวนเต็มจอ เป็นห้องทดลองใต้ดิน ห้องที่เขาเคยเห็นในฝัน คักกล้องตั้งนิ่น และเด็กชายสองคนถูกล่ามกับเตียง เด็กคนหนึ่งคือเขาในวัยเด็ก ไม่มีใครผิดตัว แต่อีกคน คือพี่ชายของเขา ไม่ใช่ในสภาพปกติ แต่ผิวหนังเต็มไปด้วยรอยเย็บ ใบหน้าเหมือนถูกสร้างขึ้นจากหลายส่วน ราวกับสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากหลายคนรวมกัน เสียงในเทปเป็นของนักวิจัยชายบอกว่า หมายเลข 0227 แสดงอาการฝันร่วมกับหมายเลข 019A ซึ่งถือว่าเกินมาตรฐานปกติ การทดลองระยะที่ 4 จะรวมสมองของทั้งสองเข้าด้วยกัน เพื่อดูว่าความทรงจำสามารถถ่ายทอดได้หรือไม่ แดนนี่แทบหยุดสำรกหายใจ พวกเขาไม่ได้แค่จับเด็กมาทดลอง พวกเขาสร้างพี่ชายของเขาขึ้นจากเศษของเด็กหลายคน เด็กคนนั้นไม่เคยมีอยู่จริง เขาเป็นร่างจำลอง ตัวทดลองที่นักวิจัยสร้างขึ้นเพื่อเป็นคู่จำลองด้านจิตใจให้แดนนี่ เพื่อทดสอบการถ่ายทอดฝัน เพื่อสร้างเพื่อนในโลกที่ไม่มีใคร เขาเคยเป็นคนอื่นมาก่อน แดนนี่เริ่มระลึกได้ พี่ชายไม่เคยมีชื่อในทะเบียนราษฎร์ไม่มีรูปถอยตอนเด็ก ไม่มีวันเกิดที่แน่นอน และคำที่แม่เคยพูด ลูกฝันถึงเขาอีกแล้วเหรอจ๊ะ เขาไม่เคยตั้งคำถาม แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขารู้สึกถึงพี่ชาย ความผูกพันนั้นเป็นของจริง แม้พี่ชายจะเป็นผลผลิตจากความสยองขวัญในห้องทดลอง แต่หัวใจของเขาคือเด็กชายผู้โดดเดี่ยวที่อยากมีคนรักจริง ๆ สักคน ในฝันสุดท้าย คืนนั้นแดนนี่ฝันอีกครั้ง ในความฝันเขายืนอยู่ริมทะเล ลมเย็นพัดผ่าน และมีเงาหนึ่งเดินมาใกล้ เป็นพี่ชายของเขา เด็กชายในความทรงจำ ไม่มีรอยแผล ไม่มีร่างเย็บปะ แค่ยิ้มเงียบๆ และพูดเพียงประโยคเดียว ว่า ขอบคุณที่จำฉัน
แล้วเงานั้นก็เดินลงทะเลไปท่ามกลางแสงอาทิตย์ขึ้น ทิ้งไว้เพียงเสียงคลื่น และหัวใจของแดนนี่ที่เหมือนได้ปลดปล่อยพันธนาการ แดนนี่มอบบันทึกทุกอย่างให้กับสำนักงานเล็กๆ แห่งหนึ่ง เขาไม่หวังให้โลกเชื่อเขา เขาแค่อยากให้ใครสักคนได้รู้ ว่าเคยมีเด็กไร้ชื่ออยู่ที่นั่นจริงๆ และเขาเคยมีพี่ชาย แม้จะเกิดจากฝันร้าย ในโลกที่ความทรงจำถูกลบ ความจริงถูกกลบฝัง บางทีการจำใครสักคนได้ คือสิ่งเดียวที่ทำให้ตัวตนของคนนั้นยังมีอยู่จริง แม้แดนนี่จะพยายามทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง แต่บางสิ่งยังคงไล่ตามเขา ไม่ใช่แค่ความทรงจำของพี่ชายที่ไม่เคยมีอยู่จริง แต่เป็นเงาที่ยังคงตามติดเขาจากลึกลงไปใต้ผืนดินของ Staten Island หลังจากมอบบันทึกและเทป VHS ให้กับนักข่าวอิสระชื่อมาลาเทเลอร์ เขาคิดว่านั่นคือจุดจบ แต่หนึ่งสัปดาห์หลังจากบทความถูกเผยแพร่บนเว็บลับสายข่าวใต้ดิน เรื่องเด็กทดลองแห่งวิลโลบรูกลับได้รับความสนใจจากกลุ่มนักขุดข้อมูล ที่เชื่อว่ามีเครือข่ายลับของการทดลองมนุษย์ทั่วสหรัฐตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ไม่นานแดนนี่ได้รับข้อความรหัสจากบัญชีแปลกๆ บนเครือข่ายทอ มีเพียงตัวเลขเดียว 019 ยังมีชีวิตอยู่ การกลับมาโดยไม่เต็มใจ แม้จะหวาดหวั่น แต่แดนนี่กลับรู้สึกว่านี่คือพันธะ เพราะเด็กหมายเลข 0119 คือหนึ่งในชื่อที่เขาเคยเห็นในแฟ้มลับเก่าที่ถูกทิ้งไว้ในวิลโลบรูคเด็กคนนั้นคือหนึ่งในผู้ถูกฝันถึง คนที่เคยเชื่อมจิตกับเขาแบบเดียวกับพี่ชาย เขารวบรวมข้อมูลจากชุมชนออนไลน์ใต้ดินพบว่า เคยมีการสังเกตเห็นเงาคนในอุโมงค์รถไฟร้างตัดผ่านใต้เกาะ Staten Island บริเวณที่เคยมีทางลับเชื่อมกับวิลโลบลูและทุกครั้งที่มีคนพยายามลงไปสำรวจ กล้องจะดับ สัญญาณจะหาย และคนจะหายไป ทางลงสู่อดีต แดนนี่กลับไปยังสถานีรถไฟร้างเมาท์ลอเรโต เขาพบประตูเหล็กถูกปิดด้วยรหัสล็อกที่สึกหร่อน บนผนังมีรอยขีดข่วนเป็นรูปซ้ำๆเหมือนคนเขียนด้วยเล็บ 0 1 9 เขาไขรหัสเปิดประตูด้วยตัวเลขเดียวกัน และทางเดินอับชื้นยาวลงไปใต้ดินก็ปรากฏ กลิ่นเลือดเก่าและสนิมตลบอับอวน แต่สิ่งที่สะเทือนใจยิ่งกว่าคือเสียงกระซิบ เสียงของเด็กน้อย แดนนี่ นายจำฉันได้ไหม หมายเลข 0119 ภายในห้องโลหะที่ถูกแช่แข็งไว้จากเครื่องควบคุมอุณหภูมิที่ยังทำงานผิดปกติ เขาพบกับร่างของเด็กชายราว10 ขวบ แต่ไม่ใช่ศพ เด็กคนนั้นยังหายใจ นอนอยู่ในถังน้ำแข็งที่ถูกปรับให้คงสภาพร่างกาย มีสายไฟและอิเล็กโทรดเสียบอยู่เต็มศีรษะ บนผนังมีไฟล์กระดาษแฟ้มสุดท้ายที่เขาได้เห็น หมายเลข 0119 คู่สื่อจิตระยะทางไกลของหมายเลข 019A ยังไม่สมบูรณ์ ต้องรอการปลุกความทรงจำจากผู้เชื่อมคนเดิม เขาเห็นตัวเองว่า เขาคือตัวเชื่อมคนเดิม เสียงที่ปลุกเตือน แดนนี่เอื้อมมือแตะถังแล้วพูดชื่อของเขา อีไล ฉันจำได้แล้ว ทันใดนั้น ดวงตาของเด็กชายก็ลืมขึ้นช้าๆ ดวงตาขาวซีดที่ไม่มีแววตา แต่น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพึมพำเพียงคำเดียว ในที่สุด ฉันก็ไม่ต้องฝันคนเดียวอีกแล้ว เงาเบื้องหลัง ขณะแดนนี่พยายามดึงสายออกจากถัง เสียงเครื่องยนต์จากชั้นบนกลับดังขึ้น ประตูเหล็กปิดลงเองอัตโนมัติ เสียงฝีเท้าในความมืดเริ่มใกล้เข้ามา แล้วเขาก็ได้ยินมันอีกครั้ง เสียงที่เขาคิดว่าหายไปตลอดกาล แดนนี่ นายลืมฉันหรือเปล่า เสียงของพี่ชาย แต่ไม่ใช่ในฝัน เสียงนั้นกลับมาจากเงามืด จากร่างของเด็กชายในชุดโรงพยาบาลที่ควรจะตายไปแล้ว แดนนี่ถอยหลังแนบถังแช่แข็ง ขณะที่ร่างของพี่ชาย หรือสิ่งที่เคยเป็นพี่ชายของเขา ก้าวออกมาจากเงามืด เสียงฝีเท้าเปล่าบนพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ ดังก้องอยู่ใต้ดิน เหมือนท่อน้ำเก่ากำลังส่งเสียงครางครวญจากก้นบึ้งของเกาะ นายทิ้งฉัน เสียงนั้นแตกพร่าและบิดเบือนเหมือนลำโพงเสีย นายโตขึ้น แต่ฉันยังอยู่ที่นี่ ผู้ถูกทดลองหมายเลข 019A แดนนี่มองอย่างอึ้งอม ร่างนั้นยังคงสวมชุดคนไข้เก่าขาดวิ่น เส้นเลือดปูดโปนจากลำคอถึงขมับ รอยแขจากเข็มและอิเล็กโทรดยังอยู่เต็มตัว ตาซ้ายของเขาขุ่นมัว ส่วนตาขวาคือดวงตาเดียวกับพี่ชายที่เขาจำได้ อีซานซินแคลร์ แต่พวกเขาเอาฉันไป แยกเราด้วยไฟฟ้า ด้วยยา แล้วก็ทิ้งฉันไว้กับครอปซี่ คำสุดท้ายนั้นกระแทกใจแดนนี่ ครอปซี่ ชื่อที่เขาเคยคิดว่าเป็นแค่ตำนานเมืองหลอกเด็ก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ชื่ออีกต่อไป สิ่งมีชีวิตในเงามืด เสียงโลหะลากบนพื้นดังขึ้นด้านหลัง มีบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหว เด็กหมายเลข 0119 กระซิบแผ่วๆ มันมาแล้ว ครอปซี่ มันเฝ้าเราไว้เพื่อให้พี่นายตื่นขึ้น แดนนี่คว้าท่อเหล็กจากพื้น เตรียมตัวหนี แต่เขาไม่มีที่ไป ใต้ดินมีเพียงห้องแช่เย็นทางวิทยาศาสตร์ ท่อไอน้ำระเบิดได้ทุกเมื่อ และประตูเหล็กถูกปิดจากด้านนอก
เงารูปร่างผิดธรรมชาติคืบคลานผ่านแสงกระพริบจากไฟฟ้าช็อต บางสิ่งสูงเกือบ 3 เมตร ลำตัวพันด้วยสายไฟและแผ่นโลหะ หน้ากากเหล็กถูกเชื่อมติดกับหัวกะโหลกที่ไม่มีตา มันไม่ใช่ครอปซี่ที่ผู้คนเล่า มันคือสิ่งที่พวกเขาสร้างจากตำนานนั้นให้มันเป็นจริง องค์กรสร้างฝัน The Dreamcraft Division แดนนี่จำเอกสารบางชุดได้ในแฟ้มเก่า ชื่อแผนการหนึ่งในนั้นคือ DREAM Deep Realization Experiment for Anomalous Memory องค์กรใต้ดินที่ใช้เด็กพิการ เด็กกำพร้า และผู้ป่วยจิตเวชในการทดลองแยกความทรงจำ ครอปซี่คือเครื่องมือทดลองจิตใต้สำนึก ผู้ทดลองถูกปลูกฝันร่วมกัน แต่ต้องมีผู้สื่อกลาง และนั่นคือบทบาทของอีธาน เด็กชายผู้มีความสามารถในการเชื่อมฝันกับผู้อื่น แดนนี่ไม่ได้ถูกลืม เขาถูกกันออกจากฝันเพื่อให้พี่ชายทำงานคนเดียว สายเลือดคือรหัสปลดล็อก ขณะนั้นเองแดนนี่เหลือบเห็นแผงควบคุมข้างห้องแช่แข็ง เขาหยิบมีดผ่าตัดจากโต๊ะข้างถัง หั่นฝ่ามือตนเอง แล้วแตะลงบนตัวสแกนเลือด ไฟแดงกระพริบ แล้วประตูเหล็กเปิดออก พร้อมเสียงไซเรน อีธานหรือสิ่งที่เหลืออยู่ของเขาหยุดนิ่ง ก่อนพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงมนุษย์จริง ๆ ครั้งสุดท้าย ขอบใจนะน้องชาย ที่พาฉันกลับออกไป แม้จะสายไปแล้ว ร่างเขาทรุดลง ครอปซี่ส่งเสียงคำรามสุดท้าย ก่อนระบบระเบิดตัวเองภายในห้องเย็น ปิดลงชั่วนิรันดร์ แสงแรก แดนนี่พาเด็กชายหมายเลข 1199 ขึ้นมาสู่ผิวน้ำ เจ้าหน้าที่ FBI ที่เขาติดต่อผ่านมาลามาถึงพอดี ข้อมูล วิดีโอ และร่างที่ยังรอดของเด็กทดลองถูกส่งเข้าการสืบสวน แต่ทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้จะไม่มีใครกล้าพูดถึงในสื่อกระแสหลัก บทสรุปที่อาจไม่ลืม หลายเดือนต่อมา แดนนี่นั่งอยู่ริมฝั่ง Staten Island เขามองฟ้าที่ค่อยๆ สว่างขึ้น ในหัวมีเพียงเสียงพี่ชายของเขาที่พูดซ้ำๆขณะเดินจากไปในความมืดใต้ดินวันนั้น อย่าปล่อยให้ฝันกลายเป็นฝันร้ายของใครอีกคน หลายเดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ใต้เกาะ แดนนี่กลับมาใช้ชีวิตที่บรุกลิน แต่ไม่ใช่ชีวิตเดิม ไม่มีสิ่งใดกลับไปเหมือนเก่าได้อีก เขายังคงตื่นกลางดึกพร้อมเสียงกรีดร้องในหัว เสียงเครื่องจักร เสียงช็อตไฟฟ้า เสียงพี่ชายที่กระซิบอยู่ในฝัน พวกเขายังไม่หยุด นายรู้ดี มาลาและเบื้องหลังองค์กร มาลาบรรณารักษ์ที่ช่วยเขาตลอดการค้นหา ปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้ในชุดของเจ้าหน้าที่พิเศษ เธอไม่ได้เป็นแค่เจ้าหน้าที่ห้องสมุด เธอคือสายลับที่ถูกฝังเข้าไปในพื้นที่ Staten Island เพื่อจับตากลุ่ม Dreamcraft Division ที่หลบซ่อนมาหลายปี แดนนี่ คุณช่วยเปิดประตูที่เราตามหามาเป็น10 ปี แต่เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ เราต้องการคุณอีกครั้ง การเสนอที่เขาไม่อาจปฏิเสธ แดนนี่ลังเล แต่เมื่อเห็นภาพเด็กคนอื่นในแฟ้มที่มาลาหยิบออกมา เด็กบางคนเขาเคยเห็นในฝัน เด็กบางคนคือเสียงกระซิบที่คอยเรียกชื่อเขาใต้ดิน ยังมีอีกหลายคนที่ติดอยู่ในเงามืดของระบบทดลองนั้น และนายอาจเป็นเพียงคนเดียวที่เดินเข้าไปในฝันร่วมของพวกเขา แล้วกลับออกมาได้ รากของฝัน Staten Island เป็นแค่หนึ่งในจุดเชื่อม ยังมีศูนย์ทดลองอีกหลายแห่งทั่วประเทศ ถูกปลอมเป็นสถานดูแลเด็กกำพร้า สถาบันบำบัด หรือแม้แต่บ้านเล่นปกติ พวกเขาใช้เครือข่ายความฝันร่วม สร้างโลกจิตใต้สำนึกกลางคืน ที่มีเด็กถูกส่งเข้าไปแบบไม่รู้ตัว เพื่อทดสอบวิธีควบคุมฝูงชนในระดับจิตใจ แต่ต้องมีตัวนำอย่างอีธาน หรือแดนนี่ กลับสู่สเตตัน เขากลับมาเยือน Staten Island อีกครั้งในฐานะ สายตื่น คนที่ตื่นอยู่ในฝันของผู้อื่นได้ เขาถูกเชื่อมเข้าระบบจิตประสาททดลอง ภายใต้การควบคุมของมาลาและทีมใหม่ จุดหมาย ติดตามเด็กอีกกลุ่มที่ยังติดอยู่ในฝันร่วมที่ไม่สามารถปลุกให้ตื่นได้ การเดินทางในฝันสุดท้าย ภายในฝัน โลกทั้งใบเหมือนสถานเลี้ยงเด็กที่ไร้ทางออก เสียงหัวเราะลอยคลุ้งเหมือนควันพิษ เด็กทุกคนเดินวนเป็นวงกลม โดยมีเงาสูงใหญ่อยู่ตรงกลาง ครอปซี่ในเวอร์ชันที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เมื่อแดนนี่เดินเข้าไป เงานั้นก็หันมาพูดด้วยเสียงของอีธาน เราคือความกลัวที่มนุษย์สร้าง แต่ถ้านายไม่กลัวอีก เราก็จะหายไป แดนนี่ก้าวเข้าไปกอดเงานั้น แสงสว่างระเบิดกลางฝัน ตื่น เขาตื่นขึ้นกลางห้องทดลองอีกครั้ง มาลาบอกเขาว่าเด็กทุกคนในฝันร่วม ลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและเริ่มฟื้นตัว และครอปซี่ก็ไม่ปรากฏในระบบฝันอีกเลย บทส่งท้าย ความจริงไม่เคยจบ แดนนี่เขียนหนังสือเล่มหนึ่ง เขาตั้งชื่อมันว่า Staten Island เด็กที่หายไป แต่มันไม่ใช่นิยาย มันคือคำสารภาพ คำเตือน และคำขอร้องให้โลกใบนี้ ไม่หันหลังให้กับเด็กที่สังคมลืม ถ้ามีใครสักคนกำลังฝันร้ายอยู่ เราทุกคนมีหน้าที่ปลุกเขาให้ตื่น จบตอนที่ 3 เรื่องราวเป็นยังไงไปต่อแบบไหน ติดตามตอนต่อไป ถ้าท่านผู้ชมชอบผลงานของเราไม่เป็นการรบกวนฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆของเรา ฝังไว้ในจิตในใจทุกท่านด้วยนะครับ